วัสดีครับ สวัสดีครับผม ไป พี่พัดฟาร์มสิพามาเบิ่งครับผม วิถีชีวิตแรงงานไทยในต่างแดนครับผม อันที่เห็นอยู่นี่ก็คือสวนกะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำที่เขาตัดไปแล้วครับ มันสิเหลือแต่พวกที่มีตำหนิ แล้วก็ตกเกรดตกไซส์เขาพี่น้อง หัวน้อยหัวใหญ่ หัวใหญ่เขาก็เก็บไปหมดแล้วพี่น้อง แต่หัวน้อยแล้วก็มีตำหนิเขาก็สิปล่อยทิ้งเลยครับ แล้วก็จะมาไถทิ้งพี่น้อง อันนี้เฮามาหาเก็บเบิ่งครับว่ามันจะมีกินบ่ ไป เดี๋ยวพามาเบิ่งพี่น้อง นี่ หัวแรกพี่น้อง นี่ จังซี่ครับ เขาบ่เอาเลยเด้อครับนี่ เขาจะปล่อยทิ้งเลยพี่น้อง มันตกเกรดเขาครับพี่น้อง นี่ จังซี่เห็นบ่ ฮอยเขาตัดครับผม เขาตัดแล้วมันหัวน้อยโพด เขาบ่เอา นี่จังซี่พี่น้อง นี่เขาก็เก็บไปไว้กินได้ครับผม นี่ ไป เดี๋ยวพาเบิ่งอีกพี่น้อง นี่แหละครับ แรงงานเกษตรในเกาหลีพี่น้อง นี่หลังเลิกงาน โอ้ เบิ่งเพี้ย เพี้ย เพี้ย แม่นหมดพี่น้อง โอ้ หลายคักสวนนี่ ไป เดี๋ยวพามาเบิ่งหัวใหญ่ๆครับผม มันจะเหลือหัวใหญ่ๆที่แบบ ที่เขาเหลือไว้นะครับ นี่ เบิ่งฮอยเขาตัดติล่ะพี่น้อง นี่ แม่ พี่น้องครับ อันทิ้งนี่บ่แม่นของเสียเด้พี่น้อง โอ้ งามๆเลยครับนี่ นี่ หัวส่ำนี่พี่น้อง แน่นๆเลยครับ แต่ไซส์มันบ่ได้พี่น้อง มันใหญ่ มันบ่ใหญ่ครับผม มันยังถือว่าไซส์น้อยของเขาอยู่นะ สายพันธุ์นี่ครับ เขาก็ปล่อยทิ้งเลยพี่น้อง นี่จังซี่เห็นบ่ เขาตัดไว้ครับผม นี่เขาตัดไว้เขาก็บ่เอาครับ อย่างหลายเลยครับ นี่ละ แรงงานเกษตรในเกาหลีพี่น้อง วิถีชีวิตในต่างแดนครับผม